ตำแหน่งงานใหม่ทั่วโลก จะหายไปถึง 7 ล้านตำแหน่ง เยอะมาก แสดงว่าไม่มีการเปิดรับตำแหน่งใหม่ หรือแม้แต่คนงานจะสมัครใหม่ก็จะไม่มี และตัวเลขเนี่ยนะครับเป็นผลมาจาก 2 สงครามที่เรากำลังเจอในขณะนี้ ILO ฟันธงครับว่าเหนื่อยครับสำหรับคนหางานใหม่และตำแหน่งงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda EN1 ยนตรกรรมพรีเมียม SUV พลังงานไฟฟ้า 100%ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
ตำแหน่งงานใหม่ทั่วโลก จะหายไปถึง 7 ล้านตำแหน่ง เยอะมาก แสดงว่าไม่มีการเปิดรับตำแหน่งใหม่ หรือแม้แต่คนงานจะสมัครใหม่ก็จะไม่มี และตัวเลขเนี่ยนะครับเป็นผลมาจาก 2 สงครามที่เรากำลังเจอในขณะนี้ ILO ฟันธงครับว่าเหนื่อยครับสำหรับคนหางานใหม่และตำแหน่งงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ องค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ILO เนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สังกัดองค์การสหประชาชาติที่เจนีวานะครับได้พูดถึงรายงานฉบับล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้ม และก็มุมมองเกี่ยวกับตำแหน่งงานใหม่ทั่วโลกนะครับ New Position นะฮะตำแหน่งงานใหม่ไม่ใช่ตำแหน่งงานเดิมนะฮะตำแหน่งงานใหม่ทั่วโลกในปี 2025 เนี่ยบทสรุปจาก ILO บอกว่าจะลดลงหดหายไปถึง 7 ล้านตำแหน่ง เยอะมาก 7 ล้านตำแหน่งเลยนะครับนายกิลเบิร์ต ฮุงโบเป็นผู้อำนวยการใหญ่ของ ILO นี่นะครับเขาพูดถึง 2 ปัจจัยสำคัญที่ตอนนี้มีผลกระทบทำให้บริษัทองค์กร ภาคเอกชน หรือแม้แต่อาจจะไปถึงพวกหน่วยงานของราชการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่จ้างพนักงานใหม่เพิ่มฟังดีๆนะฮะไม่จ้างพนักงานใหม่เพิ่ม 2 ใช้นโยบายอะไรรู้ไหมฮะ แช่เลยฮะไม่เปิดรับพนักงานใหม่และตำแหน่งงานใหม่เพิ่ม เพราะฉะนั้นเมื่อรวมจาก 2 อย่างนี้นะฮะ ILO ประเมินครับว่าตำแหน่งงานใหม่ทั่วโลกจะหดถึง 7 ล้านตำแหน่ง สาเหตุที่บริษัทต่างๆไม่เปิดรับสมัครพนักงานใหม่หรือแม้แต่การที่จะตั้งตำแหน่งงานใหม่ขึ้นมาเพื่อรับคนใหม่เข้ามาเนี่ยมาจาก 1 สงครามภาษีครับ สงครามภาษีที่ตอนนี้ ถูกเปิดเกมมาตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 เมื่อวันที่ 20 มกราคมเป็นต้นมาเสร็จแล้วก็เปิดเกมเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเนี่ยนะฮะมาตั้งแต่กุมภาพันธ์แต่กระแทกแรงสุดเลยคือวันที่ 2 เมษายนคือภาษีต่างตอบแทนนะครับมันจากเรื่องของสงครามภาษีเนี่ยนะครับที่ทำให้อะไรฮะแน่นอนครับในเมื่อเจอภาษีเก็บขึ้นสูงแรงและแพงและแรงแล้วก็เป็นอัตราที่ถือว่าไม่เคยเก็บแพงมาขนาดนี้มาก่อนเนี่ย ต้นทุนของบริษัทองค์กรอยู่ไม่รอดทันทีครับไม่คือมันไม่ใช่แค่ทยอยขึ้นหรือขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะอันนี้ขึ้นแบบก้าวกระโดดทันทีเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนในการบริหารจัดการโดยเฉพาะยิ่งความสามารถในการทำกำไรของภาคเอกชนทั่วโลกเนี่ยนะครับมีปัญหาจากสงครามภาษีที่ขึ้นแรงและเร็วนะครับตัวต่อมาก็คืออะไรฮะ กระทบการค้าเป็นดอกที่2ก็ในเมื่อภาษีขึ้นสูงทำให้ต้นทุนสูงมีอยู่2อย่างครับ ไม่ตัดสินใจขึ้นราคาให้คนซื้อแพงขึ้นก็ทำไงฮะลดต้นทุนด้วยอะไรครับปลดพนักงานลดแพ็กเกจลดสูตรในการผลิตหาวัตถุดิบที่ใกล้เคียงเป็นทางเลือกมาเพื่อที่จะผลิตอาจจะต้องมีคุณภาพลงไปบ้างแต่พยายามคุมให้ได้เหลือ2ทางเลือกแค่นี้นะฮะดังนั้นแล้วพอเจอสงครามภาษีกับการค้าก็เลยทำให้เศรษฐกิจโลกยิ่งหนักเข้าไปอีกเจอสภาวะซบเซานะครับเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในแง่ของการจ้างงานทั่วโลกเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับคือบางประเทศถ้ามีเศรษฐกิจที่แบบยืดหยุ่นและมีพลังในการยืดหยุ่นปรับตัวสูงเนี่ยเราก็จะเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ย กลับมาได้เหมือน 100% ก่อนโควิดเป็นที่เรียบร้อยขณะที่ในบางประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิกหรืออาเซียนนะครับยังไม่สามารถฟื้นเศรษฐกิจได้กลับมาเหมือนก่อนโควิดเลยนะฮะงั้นถามท่านผู้ชมให้เวลากี่ปีครับ มากกว่า 5 หรือน้อยกว่า 5 ปีที่เศรษฐกิจไทยจะกลับไปฟื้นแข็งแกร่งเหมือนก่อนโควิด -19 ส่ง นะฮะส่งเลยนะครับมากกว่า 5 ปีหรือน้อยกว่า 5 ปีที่เศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวกลับไปแข็งแกร่งเหมือนก่อนโควิด -19 นะครับส่งมาเลยนะฮะ ทีนี้ กิลเบิร์ตฮุงโบของ ILO ก็เลยยังคงพูดต่อไปนะครับว่าในการระมัดระวังเพื่อการจะจ้างพนักงานใหม่คนใหม่ในตำแหน่งงานใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาไปอีกสักพักหนึ่งเป็นใหญ่เลยนะฮะสักพักหนึ่งก็คือว่าอาจจะใช้เวลานานไปถึงสักพักหนึ่งเลยครับที่จะทำให้ธุรกิจเอกชนนั้นตัดสินใจเปิดใจในการที่จะจ้างคนใหม่หรือพนักงานใหม่ให้กลับเข้ามานะครับเพื่อที่จะอยู่ในตำแหน่งงานใหม่เพราะว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วกว่าที่หลายคนนั้นคิดไม่ถึงนะครับเพราะว่าแม้แต่เครื่องยนต์เศรษฐกิจใหญ่ๆของโลกเองก็มีปัญหาอย่างมากนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ทุกคนกำลังมองครับว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเมื่อวานทำคลิปคุยไปแล้วนะฮะว่าธนาคารโลกเนี่ยเขย่าตัวเลขเศรษฐกิจโลกอย่างน่ากลัวแค่ไหนกันนะครับ